ไอ้ กะปิ เดี๋ยวถ้าอาจารย์บอกว่ากะปิยังกะโลหิ ให้สารวัตรจับไอ้เนี่ยลองจับลูกกันเนี่ย จับลูกกันเนี่ยสองมือ แล้วก็ถ้า ถ้าอาจารย์บอกว่ากะปิยังกะโลหิให้สารวัตรบิดให้มันหลุดออกจากขั้วนมา แล้วก็บอกว่ากะปิยะพันเตพร้อมกับดึงออกจากขั้วมันเลย กะปิยะพันเตนะถ้าอาจารย์บอกกะปิยังกะโลหิ สารวัตรต้องบอกว่ากะปิยะพันเต แล้วก็ดึงให้มันขาดออกจากเพื่อนมันนะ กะปิยังกะโลหิ
กัปปิยภันเต
ดึงออกเออวางไว้เหมือนเดิม โอเค เรื่องกัปปิยะโวหารเนี่ยอาจารย์ก็ อธิบายเรื่อยๆอยู่บางวัดก็ไม่ได้ทำ ทีนี้ไอ้เม็ดอันไหนที่ ที่เขาให้ทำอันนี้ครูบาอาจารย์หลวงหลวงปู่มั่นที่ทำกันมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดป่าสายเราเนี่ยแหละสายกรรมฐานเราหรอกถ้าเป็นวัดบ้านวัดสายอื่นเขาก็ไม่ค่อยทำหรอก เม็ดที่มันสามารถเอาไปปลูกได้อะ แล้วก็สามารถที่กินแล้วมันขาดขบแตก หรือแม้กระทั่งผัก ใบบัวบกผักผัก ผักอะไรที่ยังเห็นรากอยู่อะไรเงี้ย พวกพริก ที่ยังพอเอาไปปลูกได้ต้องต้องทำ กัปปิยะโวหารก็เรียกแบบนี้แต่ถามว่าถ้าไม่ทำไปเราไปเห็นวัดไหนเขาไม่ทำไม่อะไรก็ไม่ผิดพระวินัยอันนี้ไม่เกี่ยวกับพระวินัยไม่เกี่ยวกับศีลของพระตัวนี้ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เนี่ย แต่ว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าการทรงพระธรรมพระวินัยเนี่ย สมัยนี้มัน มันล่อยหลอลงไป เพราะว่าไม่มีคนที่ เอามาทำการประพฤติปฏิบัติหรือแม้กระทั่งการเทศอบรมบอกสอนญาติโยมเนี่ย ก็วัดไหนๆหรือที่ไหนๆก็ไม่ค่อยพูด ตรงๆเท่าไหร่ เพราะว่ามันยุคสมัยมันบีบให้พระ หมุนไปตามวัตถุนิยมเหมือนกันถ้าอาจารย์สังเกตนะ ยกตัวอย่างว่าจะทำอะไรจะสร้างวัดก็ สร้างให้มันเลิศหรือโลดหรู เหมือนพวกเราเนี่ยสังเกตดูเนี่ยตามโซเชียลเนี่ยไปวัดไหนก็ไปวัดโอ้ยวัดนี้ พระใหญ่มากเลยวัดสวยงาม โบสถ์ใหญ่มากเลยศรัทธาทีนี้ โอ้วัดนี้ เสาต้นตะเคียนเสาใหญ่เสาไม้สักทั้งหลัง บารมีท่านเป็นพระ คือเราเลยไปมองวัตถุ วัตถุมากกว่าทำพระธรรมวินัยของพุทธเจ้าหรือ พระธรรมวินัยการประพฤติปฏิบัติของวัดนั้นๆเนี่ยเราไปเห็นวัดไหน ดูโอ้ยิ่งใหญ่มโหฬารใหญ่โตเนี่ยเราก็มองว่าวัดนี้ โอ้ศรัทธามากเป็นพระดีเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้ผิดจากเจตนาของพระพุทธเจ้า การสร้างวัดเนี่ยนะ ทีนี้ว่าโยมกับพระมันก็เลยเหมือนลักษณะแบบ พระก็ต้องการโยมเข้าวัดก็เลยไม่รู้จะหาทำอะไร ถ้าจะมาดุด่าว่าโยมในเรื่องศีลธรรมมาเคร่งครัดโยมก็ไม่เข้าวัด ก็เลยหาวิธีหาโยมหาเข้าวัดเข้าวัดเพื่อมาทำอะไรเพื่อจะได้ตังค์ได้ตังค์มาทำอะไรได้ตังค์ก็มาสร้างสร้างเพื่อจะดึงโยมก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่ทำเป็นธรรมเป็นธรรมเป็นวินัยของพุทธเจ้า ที่จะยึดมั่นว่า โยมจะเข้าวัดไม่เข้าวัดนี้ มันเป็นหน้าที่มันเป็นเรื่องของโยมไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับพระพระมีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติของพระไป พระพุทธเจ้าให้ไปบิณฑบาตแล้วก็ไปบิณฑบาตโยมมาไม่มามันเป็นเรื่องของโยมบิณฑบาตได้แค่ไหนเราก็ฉันแค่นั้นโยมเข้ามาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนเสริมไปเป็นบุญเป็นกุศลของโยมที่เข้ามา อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่าพระจะไป มาสร้างวัด เห็นแข่งกันเนี่ยหรือก็ตามโซเชียลที่เราเห็นกันนี่แหละไปวัดไหนเราก็ไปถ่ายรูป พระก็หาแสลงแลนแลนมาร์กว่า ทำยังไงให้โยมเข้าวัดก็ไปสร้างโน้นสร้างนี้ ให้มันดูพิจิตรพิสดารนู่นเอานี่เข้าไปทำมันนู่นให้มันให้มันดูแบบดึงคนนั่นแหละ มันเป็นการตลาด แต่อันที่ดึงทางด้านจิตใจเนี่ย บอกสอนในญาติโยมเข้ามาแล้วต้องมีศีลธรรมนะห้ามกินเหล้าในวัดนะ อยู่ในความประพฤติปฏิบัติดีนะ เป็นเบรกเป็น กำลาบกิเลสให้ญาติโยมเนี่ยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่ก็จะ กลัวแต่เขาไม่มาวัด กลัวแต่เขาไม่เอาตังค์มาให้แล้วก็ บางวัดก็เห็นโยม มี หน้ามีตาหน่อยมี เศรษฐีกุดุมพีมาหน่อยปานพอที่อาจารย์เห็นมาหมดเนี่ย ปานว่าจะยืนยืนกุมหำคุยกับโยมนั่นแหละพระทุกวันเนี่ย คือเห็นเขา ไอ้นี่หน่อยมันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าตลก สมัยก่อนเนี่ย ครูบาอาจารย์เขาเล่ากันในวงฉันกาแฟกัน พระ นอน นอนจำวัดจำวัดตอนกลางวัน มันมีรถมาเพราะว่า พระทุกวันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้รถมาถ้าถ้า นอนอยู่บนกุฏิถ้าได้ยินเสียงปิดประตูดังแรงๆเสียงดังแรงๆเนี่ย ดังเปิ้งเนี่ย เขาเขาไม่ค่อยอยากออกมา แต่ถ้ารถมาจอดได้ยินเสียงปิดประตูรถดังพรึบ โอ้รถรถเก๋งอย่างเงี้ยรถรถเก๋งรถรถเบนซ์ รีบออกมาต้อนรับ ในวงพระเขาแซวกัน หมายความว่าอย่าเป็นอย่างนั้นความหมายของความหมายของครูบาอาจารย์เขาแซวกันในในวงกรรมฐานเราส่วนที่ว่า โยมจะเข้ามาเพราะตัวเองนั้นเป็นพระที่ อยู่ในหลักธรรมหลักวินัยอยู่ในข้อประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ ยึดมั่นในศีลธรรมยึดมั่นในข้อวัดปฏิบัติยึดมั่นในธรรมวินัยโยมเข้ามาเนื่องด้วยจากเขาอยากได้บุญจริงๆว่าการเข้ามาการ มาถวายทานก็ตามมาได้ยินได้ฟังธรรมแบบนี้ก็ตามนิดบะ ตามโอกาสที่เราเสียสละเวลามามันก็ยังดี ไม่ใช่ไปวัดแล้วก็ไปเที่ยวอย่างเดียวอย่างนั้นน่ะหนักเข้า เมื่อวานอาจารย์เห็น เพื่อนเขาส่งอะไรมาที่เป็นข่าว พระ เขามาโพสต์กันพระเล่นฟิตเนสพระเณรนะนะ เล่นฟิตเนสกันในในไอ้นี่ ก็คือเข้าเข้าไปฟิตเนสนั่นแหละ พระเณร ในในในเรื่องนี้ การออกกำลังกายของพระ การออกกำลังกายของพระเนี่ยมีคนถามนะ พระเณรเล่นฟิตเนสได้ไหมเข้าเข้ายิมอ่ะนะ เป็นภาพที่ออกในโซเชียลทุกวันเนี่ย ในข้อคิดของอาจารย์เนี่ยในใน ความเห็นของอาจารย์เนี่ยให้ให้มองว่าให้ให้ให้มองเป็น step ว่าหนึ่ง เหตุทำไมถึงถึงจะต้องไปทำอย่างนั้นถ้าเราแข็งแรงอยู่แล้วเราไม่ได้มีโรคมีภัยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนั้นพระเณรนะนะ มีมีคนมาถามอาจารย์นะนะอาจารย์ก็บอกว่า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาจะฉันเนี่ยท่านบอกอยู่แล้วว่าให้พิจารณา พูดง่ายๆถ้ามึงกลัวอ้วนถ้ามึงกลัวไอ้เนี่ยมึงก็กินน้อยๆมึงก็ไปกินเยอะพระนะเขาให้เยอะก็ไม่ใช่จะกินเยอะฉันมื้อเดียวนี่เราก็ยังว่าเราอ้วนแล้วมึงก็ฉันแค่มื้อเดียวที่ล่ะมึงจะไม่ใช่กลางคืนแล้วก็ทั้งนมทั้งบางที่มาม่าปลากระป๋องซัดแหลกเลยแล้วก็ไปฟิตเนสไปออกกำลังกายมันจะมีผลอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็บอกว่าเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อ รักษาธาตุขันธ์รักษาร่างกายรักษาเพื่อไปอะไรทีเนี้ย ร่างกายแข็งแรงแล้วไปทำอะไร ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะทำอะไร มันก็ต้องมองตรงนี้ด้วยถ้าไปทำแล้วผิดเจตนาบางที่ครูบาอาจารย์ท่านมีเครื่องพยุงเครื่องช่วยอันนั้นมันรักษาธาตุขันธ์จริงแต่นี่พระหนุ่มเณรน้อยอาจารย์เห็นโซเชียลเนี่ย ไปเล่นแบบนั้นมันมันผิดวิสัย มันผิดวิสัยเราเป็นสมณะ ไปเดินจงกรมดิล่ะไปเดินจงกรมไปภาวนานู่นน่ะอยากอยากจะออกกำลังกายน่ะ ฉันให้มันน้อยๆฉันสักเก้าคำเนี่ยฉันสักสามคำเนี่ยดูซิมันจะผอมไหมเดินจงกรมภาวนาดูดิมันจะเป็นอะไรไหม เนี่ย มันมันมันเป็นอย่างนั้น ก็ ให้เรา ดูใครดูมันก็แล้วกัน ตัวใครตัวมันถ้าภาษาพุทธเจ้า เหมือนเหมือนมันสองพันกว่าปีมาแล้วถ้าขึ้นเขาเนี่ยช่วงเนี้ยมันมันลงแล้วมันไม่ใช่ช่วงอยู่บนยอดนะ ห้าร้อยกว่าปีมาเนี่ยมันช่วงลง ถ้าเราหมั่นทำคุณงามความดีอยู่อย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ต้องไปอบายภูมิ จับพลัดจับผลูก็ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆชาตินู้นชาติหน้าต่อยระดับไปสุดท้ายแล้วก็ค่อยเข้าสู่พระนิพพานกันอย่างนั้นแหละจะได้จะได้จบ แต่เราก็ เห็นพระเณรท่านทำอย่างนั้นหน้าที่ของเราชาวพุทธก็ไม่ต้องไปว่าไปด่าไปตำหนิ ให้ดูจิตใจตัวเองใครมัน ท่านจะตกนรกก็ไม่ได้มาลากขาเราตกล็อกมึงอยากเล่นอยากวิ่งอยาก ดูหนังฟังเพลงอยากจะเป็นพระทุศีลเป็นหลอกชาวบ้านกินก็ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ก็ไม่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 ใช่หน้าที่ของเราจะตกนรกแทนท่าน หน้าที่เราคือทำบุญเราไปขึ้นสวรรค์ ท่านจะตกนรกก็เป็นเรื่องของท่าน